อ่ะสบายดีเนาะวันประเสริฐการสร้างมื้อนี้แม่นเฮ็ดหยังอีกแล้วเนาะมื้อนี้ โว้มีหยังอะนี่
เฮ็ดอ่าเมนูห่านเนาะ
เมนูห่าน
เลย
ห่านหยังอันนี้มันคือเป็นดินจี้เป็นดินบล็อกจังซี่
ห่านห่านที่เราเลี้ยงเนาะแบบอ่าสไตล์ออร์แกนิกเนาะ
เลี้ยงห่านห่านเลี้ยงสไตล์ออร์แกนิก
เลยมาแล้ว
โอ้อันนั้นเป็นห่านห่านเพิ่นเนาะ
อันนี้แม่นดินดินจี้เนาะดินจี้จากอ่าข้างเฮือนเนาะ
ดินจี้ข้างเนี่ยรักมาแม่นบ่
<laughs>
<laughs> อ่ะขอเบิ่งแน่เนาะอันนี้มันหยังเนาะขอเบิ่งแน่
ที่จริงเราก็จะเอาอันผู้เดียวอย่างเฮ็ดเนาะเราบ่มีเราบ่มีเนาะ
อืม บ่มี
เลยเราก็เลยว่าเออเอาดินจี้มา
สูตรนี้แม่นเอามาแต่ไสสูตรนี่
อ่าสูตรนี้อ่าคิดเอาเนาะ
คิดเอา
โดยนั่นแหละ
โอ้โควิดเป็นเหตุสังเกตได้
คิดว่าดินนี่มันสามารถอ่าเก็บกำความร้อนได้ดีเนาะ
ว้า ห่านเลี้ยงดนไปได้หนึ่งได้โตสำนี่
โอ้ได้ปีหนึงเนาะ
ได้ปีหนึ่ง
เลย
ว้า อันนี้เขาเอิ้นเมนูอย่างบ่ไม่ดูเขาซื้อเมนูอีกเท่านึง
เมนูดินจี้อบห่านเนาะ
ดินจี้อบห่านห่านอบดินจี้
นั่นแหละ โดยมา
ว้า เอาจังได้ถ้ามัน
หาหากินได้ยากเนาะ
สุกมาแล้วเดี๋ยวเฮาสิมา ต่ออีกเนาะว่ามันเป็นจังได อ่ะเนาะ
เนาะปลาทานเลย
นี่ก็
เอาเลย
ได้แล้วเนาะ เฮามาเบิ่ง ห่านอบฮ่องเต้
เอาเอาเอาข้างก่อนเอาข้างก่อนขามันบ่ฟ้าวเออ
โอ้
ผ่านมือเชฟ ผ่านมือผู้ช่วยเชฟเนาะ
เฮามาเบิ่งเนื้อมันเนาะเฮามาเบิ่งเนื้อมันเนาะโอ้
โอ้โหบ่สุก
บ่สุก
ไปเลิกเลิก
มันบ่แม่นบ่สุกเนาะมันเป็นแบบสไตล์
มีเดียมมีเดียม
สไตล์มีเดียมแรเนาะอันนี้ก็เป็นพ่อครัวผู้เฮ็ดแจ่วเนาะ
เอาข้างก่อน เอาก้นมันเอาลงคืน
ใครอยากกินมายังทันเด้อเนาะใครอยากกินเนาะ
จับให้แน่เออ
ขอแต่มักนาวมาแลกเพิ่นว่าแจ่วมื้อนี้บ่มีมักนาว กับเบียร์มาลังนึง
ว้าผ่าซับ
ว้าเบิ่งความใหญ่ของห่านเนาะ
เฮ็ดสไตล์บางอันเนี่ยเจื้อเจื้อ
เบิ่งมีดมันก่อน
เอาแล้วตอนนี้เทในกันแล้วเอาเอาจะมีไปกินก็เอาไปลงพื้นมัน
อันนี้เอาไปลงเอาไปลงหม้อคืนตีอันนี้เนาะ
ยังบ่นะยังบ่ว่าว่า
อันนี้เอาไปลงคืนเนาะยังยัง
เอาน้ำมาเติมได้หนึ่งบ่
ยังบ่สุกเนาะ ตอนทำอิฐเนาะอันนี้ก็เป็นตอนทำอิฐเนาะเดี๋ยวสิมาขอซิมให้เบิ่ง อืม มันรสชาติการสร้างได้เรื่องเลย
ในเรื่องอ่ะ
อืม
นุ่มบ่
อืม อ่า
ยังยังยังมีอบเด้ ยังมีอบเด้
อืม แซ่บเนาะ นุ่มหอม เพราะว่าการอบด้วยไฟแบบนี้มันเทียนให้ความร้อนนี่มันทั่วถึงซุ่มซ่ำถึงเนื้อถึงพริกถึงขิงเนาะเฮ็ดให้ซีนออกมามันแซ่บหลายใครสนใจสูตรเนาะแล้วก็วิธีเฮ็ดติดต่อวันประเสริฐการสร้างสูตรฟรีเนาะหรืออยากได้ห่านเป็นๆกับเพิ่นก็เลี้ยงไว้เนาะติดต่อได้เลย